ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ติดโควิดเหมือนกัน แต่ยังคงเปิดให้บริการตามปกติเลย โดยผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานครับว่าเมื่อวันที่ 19 มกราคมมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในที่ว่าการอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ต้องทำงานด้วยความหวาดหวั่นหลังจากที่มีการพบเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับทำงานอยู่ที่บริเวณชั้น 2 ติดโควิด -19 เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา และถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอสารภี แต่ปรากฏว่าจนถึงณวันนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 16 ยังไม่มีการสั่งปิดพื้นที่ หรือสั่งให้เจ้าหน้าที่ในห้องเดียวกันเนี่ยที่ทำงานเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้รับการกักตัวเพื่อสังเกตอาการตามมาตรการของภาครัฐแต่อย่างใด หลังจากที่ทราบผลครับว่ามีเจ้าหน้าที่ติดโควิดเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา ทางอำเภอได้มีการทำการฉีดฆ่าเชื้อ และตรวจ ATK เจ้าหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม ล่าสุดยังเปิดให้บริการกับพี่น้องประชาชนตามปกติ โดยเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานเนี่ยอยู่ที่บริเวณชั้น 2 นะครับ มีจำนวนกว่า 10 คน และถ้ารวมกับอาคารชั้นล่างด้วย จะมีถึง 40 คนเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากนะคุณผู้ชม ขณะที่เจ้าหน้าที่รายหนึ่งได้มีการระบุครับว่า ตอนนี้เนี่ยทุกคนเกิดความหวาดกลัวกันอย่างมาก เพราะว่าวิงวอนขอไปทางด้านของนายอำเภอให้มีการเห็นใจต่อลูกน้องหน่อย โดยมีการพิจารณาสั่งปิดพื้นที่ที่จำเป็นก่อน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่อาจจะเกิดขึ้น และจะมีการลุกลามไปถึงพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อราชการได้ จนจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ ขณะเดียวกันครับยังมีการแชร์ข้อความปริศนาในกลุ่มของเจ้าหน้าที่อำเภอ เป็นการโพสต์ระบายถึงความอึดอัด แล้วก็เกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะ โดยมีการระบุข้อความว่าเหตุที่ไม่สั่งปิดพื้นที่เป็นเพราะว่ากลัวไม่มีเจ้าหน้าที่ทำงานหรือไม่ ข้อความดังกล่าวเป็นการโพสต์นะครับในกลุ่มของเจ้าหน้าที่ราชการภายในศูนย์อำเภอสารภี